อ่าออกมาแล้วออกมาแล้ว ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย เห็นไหม <laughs> ทำอะไรอ่ะ ให้เขาออกมาเองไม่ได้เหรอ โอ้ ดีเลย ออกมาไวขึ้น อ๋อ น่ารักมาก อ้าว อย่างนี้ก็ได้เหรอ อ้าว ออกมาแล้ว <laughs> อ้าว กินเปลือกไข่เลยอ่ะ นี่มันจะช่วยด้วยว่ามันจะกิน พอละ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  ไม่เอาไม่เอา เผื่อไข่แดงจะยังติดอยู่ที่ไข่ พอแล้วพอแล้ว เอ๊ะหรือให้ทำต่อ ห่วย โอ้จริงด้วย นี่ไง ในสารคดี อ้าว กินเปลือกไข่ไปเฉยเลย โอเค มาแล้ว อ๋อ น่ารัก น่ารัก สมบูรณ์มาก อ่ะ รอแม่เป็ดมากก อืม ตัวนี้เลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้ เจ๊หนาว